ถ้าเพื่อนๆกำลังเตรียมสอบ TOEIC แล้วอยากได้คะแนน 900 up อย่าเลื่อนผ่านคลิปนี้นะคะ ยะโฮ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Midnight Melody อีกครั้งนะคะ ไอติมค่ะ ถ้าเพื่อนๆกำลังเตรียมสอบ TOEIC แล้วอยากได้คะแนน 900 up อย่าเลื่อนผ่านคลิปนี้นะคะ วันนี้นะคะติมก็จะมาแชร์วิธีการทำข้อสอบ TOEIC ให้ได้คะแนน 900 up กันค่ะ ซึ่งหัวใจของการที่เราจะทำคะแนนได้เยอะนะคะ ก็คือเราก็ต้องฝึกทำโจทย์บ่อยๆ ค่ะทำอย่างเป็นระบบมีการจับเวลานะคะ จะได้รู้ว่าเราเก่งเราอ่อนตรงไหนนะคะ จะได้พัฒนาจุดอ่อนแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพจุดเด่นนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาทำข้อสอบไปพร้อมๆกันนะคะ และสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู TOEIC Practice Test ชุด 1 2 และ 3 นะคะ ก็สามารถกดดูตรงนี้ได้เลยนะคะ ติมทำเป็น playlist พร้อมมีเอกสารให้ดาวน์โหลดครบเลยค่ะ ทำเป็นระบบจัดเป็นระบบเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยทบทวนได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ และมีเฉลยละเอียดมากๆด้วย และตอนนี้ทางช่องของเราก็มีเพจ Facebook แล้วนะคะ ชื่อว่าเพจ ติว Eng by Midnight ค่ะ ก็จะเป็นเพจที่ให้ความรู้เกี่ยวกับ English in Daily Life และการเตรียมสอบ TOEIC ค่ะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ติมด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วเรามาติว TOEIC 900 บวกๆกันเลย เพื่อนๆดาวน์โหลดเอกสารด้านล่างนะคะ แล้วเราไปติวกันเลย Let's get started. เรามาเริ่มติว TOEIC Part 5 Incomplete Sentences กันเลยนะคะ ข้อที่ 8 ค่ะ เขาบอกว่า The renovated company gym dot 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 with free weights and exercise machines ข้อนี้นะคะคำว่า renovated นะคะ ก็คือได้รับการปรับปรุงนะคะ ศัพท์ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น adjective นะคะ ก็เวลาเพื่อนๆจดคำศัพท์นะคะ ก็อย่าลืมจด part of speech ไปด้วยนะคะ พร้อมกับความหมายควบคู่กันนะคะ จะได้เอาไปใช้ได้ถูกต้องเนาะสำหรับคำว่า renovate นะคะ ขอแตกศัพท์นิดนึงนะคะ ก็คือรากศัพท์คำว่า nov นะคะ nov ค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะแปลว่า new ค่ะ รากศัพท์คำว่า nov นะคะ จะแปลว่า new นะคะ แล้วก็ prefix คำเสริมหน้าคำว่า re นะคะ อันนี้จะแปลว่า again เพราะฉะนั้นเนี่ยรวมกันก็คือทำให้ใหม่อีกครั้งเนาะ ก็คือ renovate ปรับปรุงนั่นเองนะคะ ถัดมานะคะคำว่า equip นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็น verb นะคะ แปลว่าจัดหาหรือว่าติดตั้งพวกอุปกรณ์อะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็ใช้ในความหมายที่ว่าเตรียมให้พร้อมก็ได้นะคะ แบบพวกเตรียมพวกทักษะ skills ต่างๆนะคะ ข้อนี้เนี่ยก็จะสังเกตเห็นว่ามีการใช้ preposition with นะคะ ก็คำว่า equip นะคะ ก็จะใช้คู่กับ preposition with นะคะ ติดตั้งพร้อมด้วยอะไรนะคะ เรามาวิเคราะห์โจทย์ข้อนี้กันเลยนะคะ ก็โรงยิมของบริษัทซึ่งได้รับการปรับปรุงใหม่เนี่ย ก็ได้มีการติดตั้งอุปกรณ์ฟรีเวทนะคะ แล้วก็เครื่องออกกำลังกายต่างๆ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้เนี่ยเรามาดูที่ประธานของเราก็คือ Company Gym นั่นเองนะคะ ซึ่งโรงยิมเนี่ยมันติดตั้งเองไม่ได้เนาะ แต่มันต้องได้รับการติดตั้งใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยประธานของเราต้องเป็นรูป passive voice เนาะ หรือว่าประธานถูกกระทำนะคะ พอเรามาดูใน choice นะคะ ตอนนี้เนี่ยเรามี subject แล้วนะคะ ตอนนี้เราขาด verb หลักของประโยคไปเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะเราก็มาดู choice เนี่ย เราก็สามารถตัด choice ข้อ B ทิ้งได้เลยนะคะ เพราะว่า to infinitive เนี่ยไม่สามารถจะเป็น verb หลักนะคะ หรือว่า main verb ได้นะคะ และจากนั้นเนี่ยเมื่อเราดูที่ข้อ A กับข้อ D นะคะ ก็ will equip กับ is equipping นะคะ อันนี้ก็เป็นโครงสร้างที่ประธานเนี่ยทำเองนะคะ ซึ่งก็เป็นไปไม่ได้เนาะ เพราะว่าโรงยิมเนี่ยไม่สามารถจะติดตั้งตัวเองได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนาะก็เลยเหลือข้อ C นะคะ has been equipped with free weights and exercise machines นั่นเองค่ะ ข้อนี้นะคะก็สรุปได้ว่าโรงยิมของบริษัทนะคะ ซึ่งมีการปรับปรุงเนี่ยได้รับการปรับปรุงเนี่ยก็ได้มีการติดตั้งอุปกรณ์ free weight ต่างๆเนาะที่ใช้ออกกำลังกายใช่ไหมคะ แล้วก็เครื่องออกกำลังกายต่างๆด้วยนะคะ ข้อนี้ก็ใช้เป็น has been equipped นะคะ has have been verb 3 นะคะ อันนี้ก็เป็น present perfect แบบ passive voice นั่นเองนะคะ ประธานถูกกระทำเนาะ ก็ present perfect นะคะ ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต แล้วส่งผลมาถึงปัจจุบันนั่นเองค่ะ ติมจะขอย่อด้วยปจบแล้วกันนะคะ เพราะฉะนั้นถูกทั้ง tense และถูกทั้ง voice นะคะ ก็ตอบเป็นข้อ C has been equipped ได้เลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างการใช้คำว่า equip นิดนึงนะคะ อย่างเช่นเราอาจจะบอกว่า parents should equip their children with necessary life skills พ่อกับแม่เนี่ยนะคะ ผู้ปกครองเนี่ยก็ควรจะให้ทักษะเนาะที่เป็นทักษะสำคัญในชีวิตนะคะ ให้กับลูกๆเนาะ ก็ควรจะเตรียมทักษะที่สำคัญเนาะเกี่ยวกับการใช้ชีวิตเนี่ยให้ลูกๆนะคะ equip เนี่ยก็คือเตรียมให้พร้อมเนาะ เตรียมพวก skill นะคะ แล้วก็จะเห็นว่าคำว่า equip เนี่ยก็จะใช้คู่กับ preposition with นะคะ ข้อที่ 9 ค่ะ The conference fee dot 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 admittance to more than 20 workshops and seminars คำว่า conference fee นะคะ fee ก็คือค่าธรรมเนียมเนาะ แล้วก็ conference ก็คือการประชุมนะคะ รวมกันก็เลยเป็นค่าธรรมเนียมการประชุมเนาะ admittance นะคะ ตัวนี้เป็นคำนามแปลว่าการเข้าร่วมนะคะ แล้วก็ seminars นะคะ ตัวนี้ก็คือการสัมมนา เพราะฉะนั้นนะคะ จะเห็นว่าค่าธรรมเนียมการประชุมเนี่ย ได้รวมถึงสิทธิ์ในการเข้าเวิร์กช็อปแล้วก็สัมมนานะคะ กว่า 20 รายการนั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้ประธานของเราเนาะก็คือ The conference fee นะคะ เป็น subject ของประโยคนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราต้องการ verb มาเติมในช่องว่างนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะใช้ verb อะไรดีนะคะ เรามาวิเคราะห์ที่ประธานกันนิดนึงนะคะ ก็ fee นะคะ หรือค่าธรรมเนียมเนี่ย มันรวมถึงสิทธิ์ในการเข้าร่วมเวิร์กช็อปแล้วก็สัมมนากว่า 20 รายการนะคะ ข้อนี้เนี่ยประธานเป็นคนที่ทำเองนะคะ จากนั้นพอเรามาดูที่ verb ของประโยคนี้นะคะ ตรงช่องว่างที่เราต้องการ verb ตรงนี้เนาะ ก็เป็น verb หลักใช่ไหมคะ เป็น main verb ที่เราต้องการเนาะ เราก็สามารถตัด choice ก็คือข้อ D นะคะ ออกได้เลยเนาะ เพราะว่า ing ไม่สามารถจะเป็น main verb หรือ verb หลักของประโยคได้นะคะ ต่อมานะคะ ประธานของเราเนี่ยเป็น fee ค่าธรรมเนียมนะคะ เป็นรูปเอกพจน์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ตัดข้อ A ทิ้งนะคะ เพราะว่าข้อนี้เนี่ยมันเป็น present sim verb 1 ใช่ไหมคะ แต่ว่าใช้คู่กับประธานพหูพจน์เนาะ เพราะฉะนั้นเป็น active voice แล้วก็เป็น verb ที่ใช้คู่กับประธานเอกพจน์นะคะ เราก็ควรจะใช้เป็นข้อ B นั่นเองนะคะ The conference fee includes admittance to more than 20 workshops and seminars. ค่าธรรมเนียมการประชุมเนี่ยก็ได้รวมถึงสิทธิ์ในการเข้าร่วมการสัมมนาแล้วก็เวิร์กช็อปกว่า 20 รายการนะคะ ส่วนข้อ C นะคะจะเห็นว่าเป็นโครงสร้าง passive voice ของ present sim นะคะ ก็คือ is am are บวกด้วย verb 3 นั่นเองเนาะแต่ว่าจะเป็นโครงสร้างที่ประธานเนี่ยถูกกระทำนะคะ หรือว่าเป็น passive voice นะคะ ซึ่งในข้อนี้เนี่ยเราใช้เป็นประธานทำเองนะคะ ก็เลยตอบเป็นข้อ B นั่นเองนะคะ ก็ includes ต้องเติม s ด้วยเนาะ เพราะว่าประธานของเราเป็นเอกพจน์เนาะ เรามาดูตัวอย่างประโยคเพิ่มเติมกันนิดนึงนะคะ ก็ตัวอย่างเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างที่ใช้ include นะคะในรูปของ active voice นะคะ ประธานทำเอง ยกตัวอย่างเช่น the package includes breakfast and dinner แพ็กเกจตัวนี้เนี่ยก็ได้รวมค่าอาหารเช้าแล้วก็อาหารเย็นไว้แล้ว หรือ the price includes all taxes ราคานี้ก็ได้รวมภาษีไว้หมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นโครงสร้างที่ถูกไวยากรณ์นะคะ ข้อนี้ก็เลยตอบเป็นข้อ B นะคะ includes เติม s นั่นเองค่ะ ข้อที่ 10 ค่ะ A special sale on stationery dot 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 on the Right Things website yesterday ก็จะเห็นว่าการลดราคาพิเศษนะคะของเครื่องเขียนเนี่ยมันจุดๆๆเนาะบน Right Thing เว็บไซต์นะคะเมื่อวานนี้เนาะประธานของเรานะคะก็คือ a special sales on stationery นั่นเองนะคะ ก็จะเห็นว่า on stationery เนี่ยก็เป็นส่วนขยายใช่ไหมคะว่ามันคือ special sale อะไรนะคะ ก็ส่วนใหญ่พวก prepositional phrase หรือว่าบุพบทวลีนะคะ ก็จะเป็นส่วนขยายเนาะ บุพบทวลีเนี่ยก็จะมีประกอบด้วย preposition บวกด้วยกลุ่มคำนามนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอ prep phrase นะคะ ก็ prepositional phrase จิมจะขอเรียกย่อๆว่า prep phrase แล้วกันนะคะ เราก็ทำเครื่องหมายวงเล็บสามเหลี่ยมไว้เลยนะคะ จะได้รู้ว่ามันเป็นส่วนขยายไม่ใช่ส่วนหลักเนาะ ต่อมาค่ะ จะเห็นว่าข้อนี้เนี่ยเหตุการณ์มันเกิดใน yesterday ใช่ไหมคะ ก็คือมันเป็นอดีตนะคะ Special sales เนี่ย การลดราคาพิเศษเนี่ย มันประกาศตัวเองไม่ได้เนาะ แต่ว่ามันต้องถูกประกาศบนเว็บไซต์ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยประธานของเราก็เป็นคนที่ถูกทำด้วยเนาะ ถูกทำในอดีตนะคะ เมื่อเรากวาดตาดู choice แล้วนะคะ เราก็ควรจะตอบเป็นข้อ A นะคะ A special sale was announced on the website yesterday นั่นเองนะคะ การลดราคาพิเศษเนี่ยก็ได้มีการประกาศออกมานะคะ ถูกประกาศออกมานะคะ บนเว็บไซต์เมื่อวานนี้นั่นเองเนาะ เรามาวิเคราะห์ choice ข้ออื่นๆกันนิดนึงนะคะ ก็จะเห็นว่า announced ed นะคะ verb 2 เนาะ ตัวนี้ก็ประธานทำเองใช่ไหมคะ ซึ่ง special sale มันทำเองไม่ได้เนาะ เราก็เลยตัดข้อ B ทิ้งไปนะคะ ข้อ C was announcing นะคะ อันนี้ก็ประธานทำเองใช่ไหมคะ แล้วก็ was were บวก ing เนี่ยก็เป็น past continuous นะคะ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่กำลังดำเนินอยู่ในอดีตนะคะ ข้อนี้ก็เลยตกไปเนาะ เพราะ special sale มันทำเองไม่ได้เนาะ แล้วก็ to announce นะคะ to infinitive เนี่ยไม่สามารถจะเป็น main verb ของประโยคได้นะคะ ไม่สามารถจะเป็น verb หลักหรือ verb แท้ของประโยคได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้ก็เลยตกไปนะคะ จะเห็นว่าจากวิเคราะห์โจทย์นะคะ ข้อนี้เนี่ยมีประธานแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยต้องการ verb หลักของประโยคใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น to announce เนี่ยเป็น verb หลักไม่ได้เนาะ เราก็เลยตัดทิ้งไปได้เลยนะคะ ข้อ 11 ค่ะ เขาบอกว่า after the team meeting next week Miss Lee dot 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 whether the project deadline needs to be changed คำว่า whether นะคะในที่นี้ก็คือว่าจุดจุดจุดหรือไม่นะคะ ก็จะเห็นว่าหลังจากที่มีการประชุมทีมในสัปดาห์หน้าเนี่ย Miss Lee เนี่ยก็จะตัดสินใจใช่ไหมคะว่า Project Deadline เนี่ยจำเป็นจะต้องมีการเปลี่ยนหรือไม่นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะข้อนี้เนี่ยเรามีประธานก็คือ Miss Lee ใช่ไหมคะ ตอนนี้เนี่ยก็ขาด verb หลักของประโยคไปนะคะ ขาด main verb ของประโยคไปนะคะ แล้วก็ข้อนี้มีkeyword บอกเวลาก็คือคำว่า next week นะคะ แสดงว่าเป็นเหตุการณ์ในอนาคตเนาะ เพราะฉะนั้นเมื่อเรามาดูที่ choice นะคะ ก็จะเห็นว่าข้อ A to infinitive แล้วก็ข้อ B Deciding ing นะคะ อันนี้ตัดทิ้งไปเลยเนาะ เพราะว่า 2 ตัวนี้เนี่ยไม่สามารถเป็น main verb ได้นะคะ ไม่สามารถที่จะเป็น verb หลักของประโยคได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เหลือแค่ข้อ C กับข้อ D ใช่ไหมคะ เมื่อเรามีkeyword คำว่า next week เนาะ แสดงว่ามันเป็นอนาคตนะคะ เราก็เลยควรตอบเป็นข้อ C นั่นเองนะคะ After the team meeting next week, Miss Lee will decide whether the project deadline needs to be changed. หลังจากที่ประชุมทีมในสัปดาห์หน้าเนี่ย Miss Lee ก็จะตัดสินใจว่า Project Deadline เนี่ยจำเป็นจะต้องมีการเลื่อนออกไปหรือไม่นะคะ พูดถึงอนาคตก็ใช้ will decide ได้เลยนะคะ ข้อถัดมาค่ะ เขาบอกว่า a marketing campaign was designed to target dot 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 of the three demographics we identified. คำว่าแคมเปญนะคะ ตัวนี้ก็เป็นการรณรงค์เนาะ หรือว่าแคมเปญทับศัพท์ได้เลยนะคะ คำว่า target นะคะ ตัวนี้เป็น verb ก็คือมุ่งเป้าไปที่นะคะ นอกจากจะเป็นคำนามแล้ว target ก็สามารถใช้เป็น verb ได้ด้วยนะคะ demographics นะคะ ตัวนี้ก็คือข้อมูลประชากรศาสตร์นะคะ แล้วก็ identify ตัวนี้เป็น verb ก็คือระบุเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย marketing campaign แคมเปญทางการตลาดเนี่ย ก็ได้ถูกออกแบบนะคะ เพื่อมุ่งเป้าไปที่จุดๆๆนะคะ ของกลุ่มประชากรนะคะ กลุ่มตัวอย่างกลุ่มประชากร 3 กลุ่มนะคะ ที่เราระบุไป เมื่อเรามาดูที่โจทย์นะคะ ก็จะเห็นว่าช่องว่างตรงนี้นะคะ แล้วก็พิจารณาจากสิ่งที่ตามมาด้านหลังช่องว่างนะคะ ก็เป็นพวกคำนามเนาะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการวัดในเรื่องของคำบอกปริมาณนะคะ หรือว่า quantifier นะคะ ซึ่งก็จะมีข้อ C กับข้อ D นะคะ ที่เราสามารถนำมาใช้ในข้อนี้ได้นะคะ เรามาวิเคราะห์กันเลยนะคะว่า either กับ each เนี่ยมันใช้ตามมาด้วยคำนามแบบไหน และความหมายใช้ยังไงนะคะ เรามาดูที่ช้อยกันเลยนะคะคำว่า either นะคะ ถ้าเราใช้เป็น either of นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะต้องตามด้วย the แล้วก็ noun พหูพจน์นะคะ ยกตัวอย่างเช่น either of the restaurants is good ร้านไหนก็ได้ใน2ร้านนี้เนี่ยอร่อยนะคะ แล้วก็ each นะคะ ตัวนี้ก็คือแต่ละนะคะ each of เนี่ยจะใช้กับ the แล้วก็ noun พหูพจน์เช่นเดียวกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น each of the students receives a certificate นักเรียนแต่ละคนเนี่ยก็ได้รับประกาศนียบัตรเนาะ นอกจากนี้นะคะก็จะเห็นว่า each of แล้วก็ either of นะคะ ตามด้วยนามพหูพจน์นะคะ แต่ว่าใช้คู่กับ verb เอกพจน์นะคะ คู่กับ verb เอกทั้งคู่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้เนี่ยถูกทั้งความหมายและก็ถูกทั้งโครงสร้างที่ตามมานะคะ เราก็จะตอบเป็น each of the three demographics we identify นั่นเองค่ะ either เนี่ยมันใน 2 อันเนาะ เพราะฉะนั้นในข้อนี้เนี่ยมันพูด 3 อันใช่ไหมคะ ก็เลยตัด either ทิ้งไปนะคะ เพราะว่าความหมายมันไม่ได้เนาะ ข้อถัดมาค่ะ เขาบอกว่า no one without a pass will be granted dot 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 to the conference คำว่า grant นะคะ ตัวนี้ก็เป็น verb นะคะ จะแปลว่าให้อนุญาตมอบให้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราใช้ในรูปของ passive voice นะคะ will be verb 3 นะคะ ก็คือจะได้รับเนาะ ต่อมาเรามาวิเคราะห์โครงสร้างประโยคกันนะคะ ประธานของเราเนาะ no one without a pass นะคะ ตัวนี้ก็เป็น subject ของประโยคนะคะ คนที่ไม่มีบัตรก็จะไม่ได้รับการอนุญาตนะคะ ให้เข้าร่วมการประชุมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ เราจะใช้โครงสร้างประธานบวก be granted นะคะ รูป passive voice เนาะ แล้วก็ตามด้วยกรรมนั่นเองนะคะ ก็คือประธาน subject เนี่ยได้รับอนุญาตให้ทำอะไรนะคะ ก็จะเห็นว่าหลัง be granted นะคะ ก็จะตามมาด้วยกรรมนั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เนี่ยกรรมก็จะเป็นพวกคำนามใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยเราก็จะต้องเลือก part of speech ที่มันเป็นนามนะคะ เพื่อเอามาทำหน้าที่ object ของประโยคนะคะ มาดูที่ choice กันค่ะ มีคำว่า admission นะคะ ตัวนี้เป็นคำนามแปลว่าการเข้าร่วมนะคะ ส่วนคำว่า admit นะคะ ตัวนี้ก็เป็น verb ก็คือให้เข้าก็ได้นะคะ หรือว่ายอมรับนะคะ ส่วนข้อ B เนี่ย is admitting นะคะอันนี้ก็เป็น main verb ของประโยคได้เลยใช่ไหมคะ ก็ยังไม่ใช่นะคะ เพราะเราไม่ได้ต้องการ main verb แล้วนะคะ เรามี main verb อยู่แล้วก็คือ will be granted นะคะ admitted นะคะ อันนี้ก็เป็น verb 2 หรืออาจจะเป็น verb 3 ก็ได้นะคะ แล้วก็ to admit นะคะ to infinitive เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อเรากวาดตาดูที่ choice นะคะ ก็จะเห็นว่าข้อที่สามารถมาเป็นกรรมได้นะคะ ก็เป็นคำนามคือคำว่า admission นั่นเองค่ะ ตอบเป็นข้อ A นะคะ ยกตัวอย่างการใช้คำว่า granted เพิ่มเติมนะคะ อย่างเช่น students are granted access นักเรียนเนี่ยก็ได้รับสิทธิ์การเข้าถึงนะคะ หรือ I will be granted a visa ฉันจะได้รับวีซ่านั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะก็ subject เนี่ยจะได้รับอะไรนะคะ ก็ต้องตามมาด้วยกรรมเนาะซึ่งกรรมส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกคำนามนั่นเองนะคะ ข้อนี้ก็เลยตอบเป็นข้อ A ค่ะ ข้อ 14 ค่ะ เขาบอกว่า the award-winning films Underwater Secrets promotes awareness dot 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 ocean pollution and its effects on our planet คำว่า award winning นะคะ ในที่นี้เนี่ยเป็น adjective นะคะ ก็คือที่ได้รับรางวัลนะคะ award winning films เนาะก็หนังที่ได้รับรางวัลนั่นเองนะคะ promote นะคะ ตัวนี้ก็เป็น verb ก็คือส่งเสริมสนับสนุนเนาะ awareness ค่ะ ตัวนี้เป็นคำนามแปลว่าการตระหนักรู้นะคะ pollution ตัวนี้ก็คือมลพิษเนาะ แล้วก็ effects นะคะ ตัวนี้เป็นคำนามแปลว่าผลกระทบเนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เมื่อเรากวาดสายตาไปที่ choice นะคะ ก็จะเห็นว่ามันเป็นการวัดเรื่องของ preposition นะคะ ข้อนี้เนี่ยนะคะก็จะเห็นว่าเขาบอกว่าภาพยนตร์ที่ได้รับรางวัลเรื่อง Underwater Secrets เนี่ยก็เป็นหนังที่ส่งเสริมเนาะการตระหนักรู้นะคะในเรื่องของมลพิษทางทะเลนะแล้วก็ผลกระทบที่มีต่อโลกเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่า awareness นะคะเป็น keyword สำคัญนะ ข้อนี้วัดเรื่อง preposition นะคะ awareness เนี่ยเป็นตัวที่จะใช้กับ preposition of นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยเราเลยตอบเป็น promotes awareness of ocean pollution and its effects นั่นเองนะคะ ก็คำว่า aware awareness นะคะ ก็จะตามมาด้วย preposition of นะคะ อย่างเช่น be aware of ตัวนี้ก็ aware เป็น adjective นะคะ awareness of การตระหนักในเรื่องของจุดๆๆนั่นเองค่ะ เรามาดูคำนามและ preposition นะคะ ที่ใช้ด้วยกันและเจอบ่อยๆนะคะ มีคำว่าอะไรบ้างมาดูกันเลยค่ะ ใช้กับ to นะคะ access to solution to response to นะคะ ก็คือการเข้าถึงนะคะ access to นะคะ อย่างเช่น access to the internet การเข้าถึงอินเทอร์เน็ตเนาะ solution to วิธีแก้นะคะ อย่างเช่น solution to the problem วิธีแก้ปัญหา response to การตอบสนองต่อนะคะ อย่างเช่น response to customer complaints การตอบสนองต่อข้อร้องเรียนของลูกค้า ต่อมาค่ะ เรามาดูคำนามที่ตามด้วย preposition from กันบ้างนะคะ benefit from protection from recovery from นะคะ benefit from ก็คือได้รับประโยชน์จากอะไรนะคะ อย่างเช่น benefit from training ประโยชน์จากการฝึกนะคะ Protection from อันนี้ก็คือการปกป้องจากนะคะ อย่างเช่น protection from rain การปกป้องจากฝนเนาะ Recovery from นะคะ การฟื้นตัวจาก ยกตัวอย่างเช่น recovery from the illness การฟื้นตัวจากโรคภัยไข้เจ็บอาการป่วยนะคะ แล้วก็ใช้คู่กับ with นะคะ ก็จะมีคำอย่างเช่น relationship with communication with นะคะ relationship with ก็คือความสัมพันธ์กับนะ อย่างเช่น relationship with clients ความสัมพันธ์กับลูกค้าเนาะ แล้วก็ communication with นะคะ ก็คือการสื่อสารกับนะ อย่างเช่น communication with customers การสื่อสารกับลูกค้านั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการติว TOEIC ในวันนี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะสามารถนำเทคนิคนะคะ แล้วก็นำความรู้ในวันนี้เนี่ยไปใช้อัพคะแนน TOEIC 900 บวกๆได้นะคะ และสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้นะคะ แล้วก็จะมีคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ออกมาอีกแน่นอน แล้วก็ถ้าใครอยากให้ติมทำคอนเทนต์แบบไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย เดี๋ยวติมจะตามไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย